ทุกคน อะไร
เดี๋ยวเราขอปิดก่อนแป๊บนึงได้ไหม
อะไร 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 คน อะไร
ให้20
20โอเค
อีก
ทุกคนเอามาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวแป๊บ
เอามาจากไหนน่ะ
ไม่รู้
เอ้า
เอาจากแม่ขโมยจากแม่มา
เอา คน
งั้นเอาเหรียญบาทไป ก่อนจ้ะ
โอ้โห คนนี้แบงค์เขียวนะ เอาแค่นี้เหรอโอเค
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะเอาอีก
40 42 บาท โอ้โห
แล้วมีอีกค่ะ
เอามาเป็นกระปุกเลยทุกคน ก็กี่บาทแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ขอดูหน่อยเด้อ โอ้โห ทุกคนกระปุก อันนี้ไม่มี ไม่เอา อันนี้ไม่เอา
นี่
โอ้ อันนี้อีก กี่บาทวะเนี่ย อ่ะ ไปเก็บไม่เอา
เป็น 1,000ค่ะ
ไม่ใช่ละ อันนี้น่าจะน้อย อันนี้เยอะอยู่ เดี๋ยวขี้เกียจนับนะ แล้วก็แบงค์อีกนะ โอเค ราคานี่เหรอ โอ้ my god มีต่อ EP 2 นะ โอ้ my god ทุกคน โอเค นั่งรอด้วยนะประเด็น โอเคมา สำหรับแค่นี้นะ เราก็จะเอา มาเองนะ
ใช่
นี่ เอาการ์ดนี้นะคะ นี่
เดี๋ยวเราจะ เอาของ
แล้วก็จะวางนะ เดี๋ยว ตัวก็ไม่มี อะไรเนี่ย เอา
ก่อนจะรอพี่ต้องทำอันนี้ก่อนแป๊บ
แล้วดูอะไรมาวาง
รอเล่นค่ะรอเล่นนะคะ
แล้วก็จะมาใส่เฟรมนะคะ
นี่นะคะเราก็จะให้ดูสติกเกอร์ร้านเราเฮ้ยร้านพี่เรานะคะ
ใส่
นี่มีหลายแบบมาก
ใส่เฟรม